แกงให้แขกสี่สิบท่านแล้วกันเตรียมไว้อันนั้นเนาะไว้ขายน้ำ
มีคนซื้อก็ขาย
มีคนซื้อกับขายสี่สิบท่านกับสิบถ้วยพอสี่คน ปิ้งรอบที่สามเดี๋ยวทุกคน ปิ้งรอบหนึ่งกับสิบสองโตกับประมาณนี้ อันนี้ก็มีตัวแสนสามแสนห้าเป็นการ เป็นบริษัทไฟฟ้าลาวเนาะทุกคนมานี่ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยเด้อ อันนี้กลับมาประมาณสี่สิบท่านนะทุกคน เออเออ ว่า ฮะ เอาหล่อๆวะหล่อเลยหล่อเลย บอดับ ปีกกับขาเนาะเอิร์กจะไปใส่เนาะ
คือตื่นเช้าแท้มื้อนี้
มันนี่มีแขกมากินข้าวอยู่ห้า แขกกินข้าวอยู่ห้าสี่สิบคนจะมาพาไปเบิ่งต้องเตรียมไก่ เตรียมไก่เตรียมข้าวเตรียมแกงหน่อไม้ สี่ทุกคนก็สบาย วันนี้ก็ สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนมันนี่ก็ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็อุดหนุนเด้อมันนี่มีแขกมากินข้าว สี่สิบคนคนจะมาประมาณเที่ยงเที่ยงเลยเนาะประมาณเที่ยงหรืออาจจะเลทหน่อยนึง ลมลมทุกคนบ้านที่เจ้าก็หนาวอยู่บ่อยู่บ้านเขาหน้าหนาวเบิ่งหันน้องสาวกา
อดเดินขี้ฝุ่น
พดเดิดญี่ปุ่นมันนั่นน่ะ มาเตรียมปีกไก่จะหน่อยจะพาไปเบิ่งแกงหน่อไม้เตรียมข้าวเตรียมหยังไว้ ปิ้งไปน้ำแล้วกันนะไปน้ำ ปลาไก่ก็แพงแพงทุกคนสมัยก่อนตัวหนึ่งประมาณสี่สิบห้าสิบนะ คูเมอร์ในหูบัตรทุกคนก็ใช้แสนปลายเลยนะ แสนสามแสนห้าแบบนี้ คือบางคือตัวนี้หักแสนห้าไม่ได้รุดเลย
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ และเมื่อนี้ก็สี่แจกสูตรนะก็ตำแจ่วนะตำแจ่วให้เบิ่งว่าใส่ยังแหน่สูตรแจ่วฮันสีขาวฮะ ว่าใส่ยังแหน่ ส่วนผสมมียังแน่ก็ยุ่งยากทุกคนเนี่ยแต่ปิ้งไก่นี่เป็นตัวแซ่บๆปิ้ง ปิ้งไว้แล้วกับนี่นี่ ตัวง่ายๆทุกคนผ่านไปผ่านมาอุดหนุนในเด้อปิ้งปลากับมีปิ้งข้างในกับมีทุกคน ข้างในจะพาไปเบิ่งว่าข้างในเตรียมยังแล้วไปไปเบิ่งข้างในเตรียม ข้าวโพดก็มีแล้วทุกคนแต่ละมื้อต้องมีข้าวโพด ป้า ลมพัดตลอดเนาะเพราะว่ามันหนาวเด็กมันหนาวได้ประมาณสามมื้อนี่หรอสามหรือสี่
สามมื้อ
บ่ดำ หนาวนี่สามมื้อหรือสี่มื้อ สามสี่มื้อ ข้างในก็เตรียมไว้แล้วทุกคนนี่ สี่สิบพัน สี่สิบคน แล้วก็มีฝั่งนี้น้ำ เป็นมากมันเป็นเที่ยงนั่นแหละเพราะว่า
สิบสองโมงเพิ่นมา
สิบสองโมงอาจจะเลทหน่อยหนึ่งเพราะว่าหนทางถนนหนทางบ้านเฮาบ่ดีนะเป็นของกลุ่มๆเนี่ย และข้างนี้ก็เตรียมพร้อมแล้ว นึ่งข้าวไว้เรียบร้อยทุกคน แกงหน่อไม้กับหม้อใหญ่ใหญ่เนาะ ทุกคนเนี่ย หม้อกระดอกกระเดียมหม้อ ข้าวก้อนฮ้อน หม้อเพอหม้อเพอกับหม้อใหญ่ๆแล้วแหละทุกคนเห็นป่ะหม้อเพอหั่นเจ๊ขาวเปิดมาทุกคนสิใส่หม้ออันนั้นเจ๊ขาวอันนี้เป็นนั่นเด้อเป็นเนื้อเปื่อยเนาะเอาเห็ดเนื้อเปื่อย แกงให้แขกสี่สิบทานแล้วกันเก็บไว้อันนั้นเนาะไว้ขายน้ำ
มีคนซื้อก็ขาย
มีคนซื้อกับขายสี่สิบทานกับสิบถ้วยพอสี่คนต่อถ้วยเนาะ คือตาแซ่บตาแซ่บทุกคน ฮ้อนฮ้อน ไปครับไปเบิ่งยังต่อป้าปิ้งไก่ครับเป็นใหม่แล้วทุกคนเนาะ แต่ว่าปิ้งไก่ต่อสักหน่อยแขกมากแต่ไข่เลยครับ
พอดีเหลืองงาม
เรื่องเรื่องเออเฮอเออเฮอ ให้จะให้มันซุกมันนั่นน่ะนะต้องทาน้ำมันแบบว่า มันจะซุกทั่ว ขายคู่มือเนี่ยก็ถามว่าขายดีกับกลางๆเพราะว่าคนถามว่า สบายดีแน่
สบาย
อันนี้ก็เอ่ยไพ่เพิ่นขายอาหารห้านข้างๆกันแหละมากินหั่นได้ก็ได้เนาะ
หั่นเอื้อยก็ได้หั่นน้องก็ได้
ห้านนอกก็ได้ นางหัดสิขายดีก่อน นางขายมือเลยสามร้อยโต
<laughs>
นางขายดีนางว่า ต้องปิ้งแบบนี้แล้วทุกคนแล้วก็ซิมีอันนั้น เขาเอิ้นหยังกับก็ซิมีตำบักหุ่งเนาะคนสั่งมีตำบักหุ่งของหวานบริมีสบมัน
ของหวานมี
มีมะกล้วยบ่ได้ไหมยัง
แม่น มีหมากกล้วย
มีของหวานนำเพราะว่าเพิ่นกินบ่ได้เป็นแบบลาย คือแบบว่าคันแขกทัวร์มามามาสั่งฮะแบบว่า กินแบบเป็นเป็นรายบุคคลเขาเป็นหัวนะ
เป็นบุคคลผู้ละแสน
เออเป็นคนละแสนสมมติว่ามีสี่สิบคนกับ กับสี่ล้านกีบแบบสิคนสี่แสนกับคนละร้อยกว่าบาทถึงเด้อทุกคน ประมาณร้อยได้เจ็ดสิบบาทร้อยหกสิบบาท กับมีอาหารหาอย่างหกอย่างเนาะมีลาบหมูเนาะ
แม่น ลาบหมูลวกผักแจ่ว
ลาบหมูลวกผัก แจ่วของหวานข้าวเหนียวตำหุ่งตำมะฮุ่ง ตำมะขัวก็ได้ตำหุ่งก็ได้แล้วก็ที่สำคัญก็มีอังก็ปิ้งไก่ แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้คือเป็น signature ของห้างอีกอันหนึ่งเนาะผู้ใดมากินทัวหรือว่าเป็นต้มปลาต้มไก่ก็ได้แล้วแต่สิเลือก แล้วแต่แขกสิเลือกว่าสิเลือกต้มไก่ต้มปลา แกงหน่อไม้ ได้หมด หากเลือกอันเดียวเด้อไม่ได้เลือกหลายอย่าง ถ้าเอาสองอย่างก็เพิ่มเงินแบบนี้นะ
เอาอย่างหนึ่งก็แล้วอย่างหนึ่ง
เออถ้าเอาขั่วแบบพวกปลาหมึกขั่วหยังก็ได้ งานที่ ดูหนักโมทางกันเดี๋ยวพวกนี้อดทน เนาะ ฟังนี่กับมีคนเนี่ยอันนี้ตุ๊กคิวรถฟังเลยเนาะ อันนี้หน้าบ้านเจ๊ขาวทุกคน
สั่งในคิวรถ
ติดคิวรถโต๊ะ ใกล้ๆกับสุกแล้ว อยากไปยันนั่นอยู่อยากไปถ่ายเพราะว่าเด็กข่าวได้ยินข่าวว่าคำสี ว่าคำสีซื้อรถว่าทุกคนเพิ่นอยากได้รถเพลงเพิ่นว่า ถ้ามีเงินก็สิให้ออกให้เพิ่นยืมหากบ่มีเงินนะทุกคนเจ๊ขาวก็บ่มีทุกวันเลยขายเครื่องก็บ่ดีได้ ชุดงามๆนะ เป็นไก่แซ่บๆ รับรองผู้ใดมาห้านกินห้านเจ๊ขาวบ่มีนั่นผิดหวังแซ่บแน่นอนปีกไก่ ไก่ลาดกับไก่ลาดแท้ๆทุกคน บางคนบอกว่า เป็นหยังปีกไก่ห้านเจ๊ขาวแพงห้านอื่นกับแพงคือกัน ตัวเขาขายถูกๆนะทุกคน กาเจ๊ขาวก็อยากบอกเลยเรื่องถือไก่ปลอมนะเขาเอิ้นไก่ยังกับไก่พันนะ เพราะว่ามันบ่มีไก่ลาดเลยดินอกจากพวกค้าใหญ่ๆห้างใหญ่ๆเขาก็เอามาขายเป็นดั้งเดิมนะ อันนี้คือไก่ลาดแท้ๆทุกคน เดี๋ยวมันก็กินข้าววะ ได้ยังบ่
กินข้าวบ่
กินไก่กินข้าวกินเฟอบ่ กินข้าววะ กินเฝอ ไอ้เฟิร์สจะถ้วยทั้งหมด เดียว ฮะ ถ้วยเดียววะแม่เฟิร์สได้ถ้วยหนึ่งลูก นี่ฮะเจ๊ค้าไม่ชิ้นแห้งมันเนี่ยหนึ่ง ชิ้นแห้ง
มีอั่ว มีหม่ำ
ชิ้นแห้งอ้วมมั่ม มั่ม มั่มกับซาวพันกีบชิ้นแห้งกับชิ้นหมูเด้อเพื่อชิ้นงัว โอหวานเนาะทุกอย่างซาวพัน อันนี้พันปิ้งไก่เลยสิแพงมันมีราคาเนี่ย พันปิ้งไก่มีแปดสิบเนาะแปดสิบแสนหนึ่งแสนสาวแสนห้ามือนี่ครับ
ปิ้งไก่บ่
ได้ยังบ่
ยังไง
นี่ปิ้งข้างในไม่สาวพัน รุดบ่ได้เลยจ้ะ
ลงไหวกัน
บ่ได้
โอ
มัน้แพงแพงไก่เลยเพราะว่าเคยได้สองโต้ได้หนึ่ง
ย
โต้ตอบว่า ขายเป็นน้ำนมม้อยเป็นน้ำทุกคน คือแบบนี้เดี๋ยวมันมาไว้
เล็ก
เล็ก ตกใจหมดเนาะ พันหน้าเพิ่งก็อยากต่อแบบสี่ห้าพันรูปบ่ได้บางคนบอกว่าแพง กูมืดเพราะว่าไก่โลแปดสิบเลย เมื่อใส่เนี่ย
เมืองเวียงเมืองเวียง
มือเวียง หนึ่งนะ นี่เป็นสิบพันแบบแบบ ขอบใจเด้อ นี่ทุกคนก็สิสุกแล้ว มันในเบื้องปิ้งไก่ล้วนๆนะ ห้องน้ำตรงไปด้านหลังเลย ไปทางหลังเลยไปทางข้างๆ ไก่สิสุกแล้วทุกคน ปิ้งรอบที่สามเด้อทุกคน ปิ้งรอบหนึ่งกับสิบสองโตกับประมาณนี้ อันนี้ก็มีตัวแสนสามแสนห้า มาแล้วมาแล้ว กำลังลงมาเนาะมันนี่กับมานอีกแล้วทุกคนหนึ่งคันรถเมกับรถตู้หนึ่งคันเป็นจะ เป็นบริษัทไฟฟ้าลาวเนาะทุกคนมันนี่ ทั้งหมดมันในสี่สิบฐานเนาะ ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยเด้อ อันนี้กลับมาประมาณสี่สิบฐานนะทุกคน เออเออ ว่า ฮะ เอาหล่อๆวะหล่อเลยหล่อเลย บ่ดำบ่ดำงามแล้วงามแล้วเข้าไปเบิ่งซ่องเจ๊ขาวเซโนชาแนลเด้อ ตื้มไก่น้ำวะ มีแต่หนุ่มหล่อๆเนาะ ไก่มาแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวจะตัดให้เด้อ ประมาณนี้เด้อทุกคน กายเพิ่นการรับประทานอาหารอุ่นไก่เพิ่นในสองโต จะประมาณนี้ อุ่นตัดเลยบ่ตัดเลยไหมมาสิตัดให้ อ่ะ คนมาสี่สิบพี่แดดหนุ่มๆหล่อๆทุกคน
แต่ผู้ชาย
ผู้ชายเจ๊ขาวสั่งถุงมือมาแล้วถุงมือเมิดเลยทุกคนเด้อมันก็เลยใส่เยอะหน่อยนึง ทำได้ห้าเนาะ เพราะว่าสั่งถุงมือมาแต่เมิด มันมาทั้งหมดสี่สิบมีแต่หนุ่มหล่อสาวสวยมีคนเดียววะ
แม่นสาวสวยสองสาว
สองสาวบริษัทนั่นน่ะวะ บริษัทไฟฟ้าลาววะ
แม่น
สาวจินดาคือหู้มันเป็นเป็นแฟนเขาจะวะ
บ่บอก
ได้แล้วคนฮะ ได้จะพ้นแล้ว เห็นแบบจังไหนก็ได้จังโมงออกนะ ไก่มิตรต้องแซ่บๆทุกคน
โอ้ยขี้
เป็นยังก็
เรามีแต่ตัวผัว
มากไม่น่าจังมาสิบอกครัวเพิ่น
เออ เอาไปให้ผู้ผู้สาวแล้วเลยเราสิยายเอง
เอาจานง่ายๆปะ มาแล้วมาแล้ว
แล้วเอาไม่ถูกอ่ะเด้
ปลา
เอาแกงหน่อไม้
เอาปลาไปอีกคนอีกแม่จันหนึ่ง ขอโทษด้วยขอโทษ ปลามา
นะคะนะคะมันคนงามคุณซะเพราะว่าคนให้เพิ่มแต่ไก่ คนให้เพิ่มไก่
ไก่ มากินน้ำบะขอจานนิดหนึ่ง
เอามาให้บ่เป็นหยังยังวะ บ่โทษผู้ใด
ขอโทษเลยบอสขอโทษเด้อ
ถ้าเอาออกก็ระวัง เอามาให้บ่โทษ บ่ไม่โทษ
ตัวได้แบ่งเอามาใส่นี่หมดเลยนะ
เออเอาใส่นี่เลยซะ
ขอโทษนะ
โน้ข้าวไม่ในซาวเมื่อกี้นี่เด้เอามา
เข้าสามสิบ
ตัวเข้านี่มันจะปีกกับ
กับปีกกับขาเนาะเอิร์กจะไปใส่เนาะ บอกให้คุณได้
ไก่
คุณได้ยังไปป้าเพิ่ม ก็คุยกันหน่อยหนึ่งทุกคนเพราะว่าเพิ่นคิดเป็นรายบุคคลเนี่ยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นแบบงบของบริษัทเด้ เพราะว่าเป็น
กินหลายบ่ได้
เป็นรายกับบ่ได้มันเป็นงบของบริษัท เพิ่นเอาบ่ปิงปลา ไก่เพิ่มอีกตัวหนึ่งไก่ก็มีตัวใหญ่ทุกคน
มีตัวตุ้ย
อันนี้ซื้อ ต้นทุนแสนซาวแล้วตัดให้เพิ่นไม่ได้แสนกีบจริงจ้ะ ถามว่าขาดทุนบ่ขาดทุนแต่อาศัยเอาลูกค้า หลังจากเพิ่นกินข้าวมานะทุกคน ขายดีกับปิ้งเพิ่มอีกนะทุกคน มันจะคิดข่าวแล้วคิดข่าวแล้ว ก็จะมาบ้านนั่นจะปีเลย ตั้งแต่พูดเลยเนาะ เกือบสิบปีนะโดนเติบเขาเจอกันครั้งสุดท้าย กับประมาณนี้นะทุกคนเพิ่นกำลังคิดข่าวทั้งในแน่ทั้งนอกแน่เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็เตรียมขึ้นรถรถก็สตาร์ทไว้เรียบร้อยก็ขอบมกขอบใจเพิ่นนะทุกคน เอาข้าวโคบข้างในออกมาเนี่ย กำลังสิเดินทางขึ้นรถ เอาจับโต เอาตื้มเจียวให้นำ
โลแสนห้านะ
หน้าบ้านตอนนี้คนกระลายเติบเลยทุกคนประมาณนี้ เอาหยังเอาหยังฮะ ไว้ยังไงก็ปิ้งไก่แสนห้า โดย
แสนหนึ่ง
ปลาแสนหนึ่งปลาโจกมิแต่ซีดมันใด ตัวใหญ่อีก ปิ้งอีกเลยเลยทุกคนมันขายดีขายดีมัน
แสนหนึ่งเลย
แสนหนึ่งก็บ่แพงดอกแต่คนงามกินพอดี
บ่แพงบ่แพงแต่แซ่บเด้ออันนี้เออสนับสนุนสนับสนุนทางสาธารณะออนไลน์แต่บ่ได้ซื้อ
บ่เอาไปได้ซื้อ
น้องเบิ่งซื้อซื้อ โตไปได้
ตัวใดตัวใหญ่ไก่แสนห้า ไปคาดขายมะม่วงขายดีปะ ขายดีเนาะ ก็ประมาณนี้ทุกคน